ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งเข้ายื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมกรณีดิไอคอนกรุ๊ปโดยกล่าวว่าตำรวจบคบคบให้นำเอกสารหลักฐานของผู้เสียหายเช่นสลิปการโอนเงินข้อความแชทของผู้เสียหายกลุ่มแรกประมาณสิบคนเข้ายื่นเพิ่มเติม ในส่วนผู้เสียหายที่ร้องผ่านตนตอนนี้มีกว่า สองพัน รายและเป็นผู้เสียหายทั้งชาวไทยและต่างชาติซึ่งกำลังรวบรวมผู้เสียหายชาวกัมพูชาเข้ายื่นแจ้งความเพิ่มเติมด้วย ผู้เสียหายในกลุ่มของตนมีความกังวลว่าผู้ต้องหาอาจไม่ถูกดำเนินคดีเนื่องจากที่ผ่านมามีกระแสข่าวในด้านต่างๆทั้งเรื่องคลิปเสียงและกรณีเทวดาที่ยังไม่มีความคืบหน้าทำให้รู้สึกกังวลกลัวจะไม่ได้รับเงินคืน กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีโจรลักลอบตัดสายไฟตามหมู่บ้านโดยเฉพาะจุดที่ช้างป่ามักจะเดินข้ามทางจึงเป็นอันตรายต่อชาวบ้านในชุมชนก่อนถูกรวบได้พร้อมของกลางโดยหลังจากปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงท่าตะเกียบได้โพสต์แจ้งเบาะแสและได้รับการแจ้งยืนยันว่าคนร้ายคือนายเสถียรจึงวางกำลังเข้าควบคุมตัวเบื้องต้นให้การยอมรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐานภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดซึ่งมีการนำสายไฟมาลอกเอาทองแดง สิบเจ็ด กิโลกรัมไปขายชุดจับกุมก็ได้ยึดของกลางและแจ้งข้อกล่าวหารับซื้อของโจรและนำตัวไปทำแผน ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บรีบตรวจสอบพบรถยนต์เก๋งพลิกคว่ำได้รับความเสียหายคนขับอยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสอบถามว่ามีอาการบาดเจ็บตรงไหนบ้างเจ้าตัวสบตาเจ้าหน้าที่แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าเจ็บที่หัวใจทำเอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกอาการเขินพร้อมกับขำไปตามๆกันก่อนที่จะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยาเล่าว่าก่อนหน้านี้ผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักเกิดความเป็นห่วงเกรงว่าจะถูกประทุษร้ายจึงพานั่งรถกอล์ฟไปส่งซึ่งเจ้าตัวแจ้งว่านั่งรถโดยสารกลับแต่ผ่านไปไม่นานก็รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำจึงรีบไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่ขับรถไปส่งจึงรีบประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือทันที เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถพระกับชีที่จะไปกฐินเสียหลักชนเก๋งเจ็บหลายรายเหตุเกิดบนถนนสุวรรณศรหมายเลขสามสิบสามกู้ภัยกำลังให้ความช่วยเหลือคนขับรถยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถส่วนภรรยาและลูกสาวบาดเจ็บเล็กน้อยโดยภรรยาเล่าว่าครอบครัวเดินทางมาจากสระแก้วเพื่อจะไปสระบุรีเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหน้าเบรกกระทันหันและรถที่ขับสวนทางมาชนเข้ากับหน้ารถตนอย่างจังก่อนที่จะเสียหลักลงข้างทางจนสามีได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการช่วยเหลือนำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย ห่างออกไป ยี่สิบ เมตร พบรถยนต์อเนกประสงค์พลิกตะแคงข้าง กู้ภัยกำลังให้ความช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์จำนวนสองรูป สามเณรและชีจำนวนสามรูป พร้อมฆราวาสอีกหนึ่งคน โดยมีแม่ชีบางส่วนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นอกจากนี้ยังพบรถยนต์พลิกคว่ำเสียหายอีกหลายคัน ตำรวจจึงเก็บหลักฐานก่อนที่จะเรียกมาสอบปากคำ สรุปหาสาเหตุที่แท้จริง ชาวบ้านเก็บผักริมรั้วเจอทารกแรกเกิดถูกทิ้งข้างแปลงผัก โดยจากการสอบถามนางสายฝนเจ้าของบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา คิดว่าเป็นเสียงลูกแพะ เช้าก็ออกไปเก็บผักสวนครัวมาทำกับข้าวตามปกติ ก็ได้ยินเสียงร้องอีกจึงเดินเข้าไปดู ถึงกับตกใจเพราะเป็นทารกแรกเกิดเพศหญิง ถูกมดกัดตามตัว จึงรีบเรียกให้ชาวบ้านช่วยเหลือและแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ กู้ภัยนำเด็กทารกแรกเกิดไปดูแลต่อยังโรงพยาบาลบางละมุง พร้อมทั้งประสานบ้านพักเด็กจังหวัดชลบุรี หาแนวทางในการช่วยเหลือทารก ส่วนชุดสืบสวนก็จะลงพื้นที่หาเบาะแส ติดตามตัวพ่อแม่ของเด็กทารกรายนี้มาสอบสวน พ่อแม่น้อง สิบหก ปีติดใจครูหลังลูกชายถูกรถชนดับหน้าโรงเรียน ซึ่งสาเหตุเกิดจากคุณครูท่านหนึ่งวิ่งไล่จับเด็ก ทำให้น้องวิ่งหนีจนประสบอุบัติเหตุถูกรถชนจนเสียชีวิต โดยพ่อของน้องเล่าว่าได้รับโทรศัพท์จากครูว่าน้องนโมประสบอุบัติเหตุถูกรถชน พอไปถึงโรงพยาบาลน้องก็ไม่รู้สึกตัว แต่ยังมีชีพจรอยู่ สอบถามเพื่อนๆก็บอกว่าถูกครูขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่จับ ทำให้น้องนโมและเพื่อนๆประมาณ ห้าถึงหก คน กระโดดออกมาจากกำแพงโรงเรียน ครูก็ยังขี่รถจักรยานยนต์ไล่ไปตามถนน ต้องรีบวิ่งหนีข้ามถนนจนถูกรถชนเสียชีวิต ครูยืนดูสักพักขี่รถกลับไปโรงเรียน โดยปล่อยให้น้องนอนนิ่งอยู่กับถนน คนที่ขับรถชนน้องคือคุณหมอ ลงมาช่วยปั๊มหัวใจไม่มีใครโทรแจ้งกู้ภัยหรือทางโรงพยาบาลเลย ซึ่งโรงพยาบาลกับโรงเรียนห่างกันไม่ถึงร้อยเมตร แต่ปล่อยให้น้องนอนอยู่ในที่เกิดเหตุนานเกือบ สามสิบ นาที ซึ่งตนคิดว่าถ้ามีการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีลูกอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ กล้องวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นหญิงสามคนจับกลุ่มคุยกัน จากนั้นมีชายหนึ่งคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ วัยรุ่นจึงพาเข้าไปภายในหอพัก และมีชายอีกคนหนึ่งเดินตามมาคล้ายมาดูลาดเลา แล้วก็เดินตามไปภายในหอพัก กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจ เดินปรี่เข้ามาหาวัยรุ่นชายคนหนึ่ง แล้วก็มีการผลักอกกัน ชักปืนออกมารปภ.พยายามเข้าไปห้าม ชายอีกคนที่ตามมาชักปืนออกมาจี้ที่ศีรษะ เมื่อแจ้งว่าเป็นรปภ.จึงชักปืนออกแล้วยกมือไหว้ เดินออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ทยอยออกมาจากหอพัก อย่างไรก็ตามผู้เสียหายยืนยันว่าจะเอาเรื่องผู้ที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด เพราะอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่กลับนำอาวุธปืน อาวุธของทางราชการมาข่มขู่จ่อศีรษะประชาชน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกับทั้งสองคนให้ถึงที่สุด สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ